แนวทางหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะคิดไม่ถึงและทำลายสิ่งแวดล้อมได้อย่างมากเลยคือการซื้อเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว คุยกันต่อเลยกับคุณวิชยาพรโพสง่าการช้อปปิ้งขาช็อปเนี่ยมันอันตรายต่อโลกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะบางทีเราก็ไถมือถือแล้วก็เห็นเสื้อผ้าที่มันน่า F ใช่ไหมคะแล้วพอกด
ค่ะ
F เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีเสื้อผ้าใหม่ใส่นะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนและปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะเสื้อผ้าที่ผลิตมหาศาลเนี่ยสูบทรัพยากรของโลกและหากว่าไม่ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะกลายไปเป็นกองภูเขาขยะเสื้อผ้าด้วยค่ะเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมดูข้อมูลไปด้วยกันนะคะ Fast Fashion คืออะไรคำโตๆคำนี้ค่ะมันคือแฟชั่นจานด่วนนะคะหรือว่าการผลิตเสื้อผ้าในปริมาณมากๆในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็ขายในราคาที่ถูกด้วยเพื่อที่จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยรู้สึกว่าซื้อง่ายขายคล่องไม่เป็นไรหรอกราคาแค่นี้เองซื้อไปเถอะนะคะแม้เพียงอาทิตย์เดียวค่ะโรงงานอาจจะสามารถผลิตเสื้อผ้าออกมาได้มหาศาลเลยค่ะแม้ว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแต่นี่ก็ถูกตีตราค่ะว่าเป็นตัวการในการทำลายโลกเพราะเป็นสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกของเรานะคะทีมงานตั้งใจทำมากเลยเพียงแค่เสื้อฝ้ายตัวเดียวค่ะต้องใช้น้ำในการผลิตมากถึง สองพันเจ็ดร้อย ลิตรนะคะถ้าเกิดว่าไม่รอน้ำฝนธรรมชาติเนี่ยค่ะก็ต้องไปสูบน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติขึ้นมารดต้นฝ้ายเพื่อให้ต้นฝ้ายเติบโตแล้วก็เก็บเกี่ยวเอามาผลิตเป็นเสื้อฝ้ายแบบนี้ซึ่งเสื้อผ้าทั่วไปในท้องตลาด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากฝ้ายค่ะไม่น้อยนะคะ อีกอีก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากโพลีเอสเตอร์และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นวัสดุอื่นๆค่ะโดยพบว่าทุ่งฝ้ายทั่วโลกทั่วโลกเนี่ยซดน้ำมากถึง เก้าสิบสามพันล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีหรือเทียบเท่ากับปริมาณน้ำที่ใช้ในภาคการเกษตรทั่วโลก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือถ้าเปลี่ยนมาเป็นน้ำที่ให้คนดื่มเนี่ยก็จะเท่ากับสามารถดื่มได้ตลอดทั้งปีของคน ห้า ล้านคนเลยค่ะที่ชัดเจนนะคะการสูบน้ำเพื่อที่จะเอาไปปลูกต้นฝ้ายแล้วส่งผลกระทบเนี่ยก็คือทะเลสาบอย่างอารันค่ะในแถบเอเชียกลางนะคะก็เป็นแหล่งที่ปลูกฝ้ายเพื่อนำมาผลิตเสื้อผ้าอย่างประเทศคาซัคสถานอุซเบกิสถานนะคะตอนนี้ทะเลสาบขนาดใหญ่ก็แห้งเผือกไปแล้วค่ะไม่ว่าจะใช้วัสดุอะไรนะคะวัตถุดิบอะไรก็ตามก็สร้างภาวะโลกร้อนค่ะอย่างเช่นผ้าฝ้ายหนึ่งตัวปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึง สี่จุดสาม กิโลกรัมคาร์บอนค่ะขณะที่เสื้อโพลีเอสเตอร์หนึ่งตัวก็ปล่อยถึง ห้าจุดห้า กิโลกรัมคาร์บอนด้วยเช่นกันนะคะสำหรับธุรกิจเสื้อผ้า fast fashion ค่ะอย่างที่บอกเลยนะคะบางทีเนี่ยผู้ผลิตโรงงานก็จะคำนึงถึงแต่กำไรเป็นหลักนะคะก็จะทำยังไงก็ได้ค่ะให้ได้ เรียกว่าเป็นต้นทุนที่มันต่ำลงนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้วัตถุดิบที่มันราคาถูกจ้างแรงงานราคาถูกหรือว่าขายในราคาถูกค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นผ่านกราฟิกนะคะมีข้อมูลพบว่าปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศไทยมากกว่า สองพัน บริษัทค่ะที่มีแรงงานถึง หนึ่ง ล้านคนแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแรงงานนอกระบบนะคะไร้สวัสดิการทางสังคมก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าการไปจ้างราคาถูกๆแล้วบางทีสภาพในโรงงานก็ สกปรกบ้าง ไม่มีมาตรฐานบ้างแบบนี้ค่ะ มันเป็นการละเมิดถึงเรื่องสิทธิแรงงานหรือไม่นะคะสำหรับสิ่งทอที่มาจากโรงงานไม่ได้มาตรฐาน Greenpeace ก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าสุดท้ายก็จะเป็นการปนเปื้อนสารเคมีมาถึงผู้บริโภคค่ะ คำพูดที่พูดกันเล่นๆนะคะ อย่างเช่นว่าเปิดตู้มาแล้ว อุ้ยไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลย หรือว่าชุดไหนใส่แล้วถ่ายรูปแล้วโพสต์แล้วใส่ซ้ำไม่ได้ แบบนี้เป็นคำพูดเหมือนเล่นๆ แต่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าการสั่งซื้อเสื้อผ้าที่มากขึ้น จากกระแสบริโภคนิยมเนี่ยทั่วโลกก็สูงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าสูงถึง เก้าสิบ ล้านล้านบาทต่อปีนะคะ แล้วก็การใส่ใส่ทิ้งๆเนี่ยค่ะทำให้เกิดเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่งไปยังหลุมฝังกลบค่ะ มากถึง สิบ ล้านตันในแต่ละปี หรือเทียบเท่ากับพลาสติก ห้าหมื่น ล้านขวดนะคะ แล้วมันจะไปที่ไหนบ้างล่ะคะ ประเทศด้อยการพัฒนาทั้งหลายค่ะ ก็มักจะตกเป็นสถานที่สำหรับการทิ้งขยะเสื้อผ้าของโลกอย่างเช่น ชิลี ทวีปอเมริกานะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือภาพกองภูเขาขยะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยค่ะไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะคะ พบว่าแต่ละปีเนี่ยมีการนำไปทิ้งราวๆ ห้าจุดเก้า หมื่นตันด้วยกัน สรุปก็คือว่าตั้งแต่กระบวนการผลิตนะคะ ไปจนถึงการบริโภคอย่างรวดเร็ว แล้วก็ซื้อซื้อทิ้งทิ้งแบบนี้ค่ะ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก สามจุดสาม พันล้านตันนะคะที่สำคัญก็คือน่าเสียดายไหม
อื้อฮือ ค่ะ
บางตัวเนี่ยอาจจะยังใช้ได้อยู่นะแต่พอเรารู้สึกว่ามันตกเทรนบ้างล่ะ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าอุ๊ยไม่ชอบแล้วตัวนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าแบบนี้นะคะ ก็ชวนคุณบุษรินไปดูด้วยกันนะคะ คุณบุษรินถ้าสมมติว่าเวลาตัวเองอ่ะจะทิ้งเสื้อผ้าหรือว่ารู้สึกไม่ถูกใจแล้วทำยังไงบ้างคะ
อาส่วนมากวิธีการแรก ๆ คือเอาไปบริจาคไง แต่พอไปบริจาคแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไหมพอเมื่อกี้เห็นน้องพีนเห็นภาพของกองขยะที่เป็นเสื้อผ้าแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
น่ากังวลเหมือนกันว่ามันจะย่อยสลายไหม เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวัส
อุ้ยยาวนานเลยใช่
ใช่ไหมคะ วัสดุมันมาจากไหนบ้างเนาะ
ค่ะ หลายคนนะคะก็เลือกวิธีที่จะเอาเสื้อผ้าซึ่งตัวเองไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอาไปบริจาคแทนนะคะ ผ่อนบาปเป็นบุญอ่ะแต่วิธีนี้จะช่วยได้มากแค่ไหนค่ะ มีค่านิยมอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องกระบวนการจัดการเสื้อผ้าบริจาคที่มูลนิธิกระจกเงาค่ะ นี่เป็นเสื้อผ้านะคะที่เราหาได้จากกองมหึมามหาสถานกองเสื้อผ้าอันมากมายของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ หลายคนนั้นก็เอามาบริจาคไว้นะคะ ส่วนที่เอาไปให้กับผู้ยากไร้ได้ใช้งานแล้วนะคะ ยังมีส่วนที่เหลืออีกมากมายแบบนี้เขาก็เอามาขายให้กับพ่อค้าแม่ค้ามือสอง หรือว่าคนที่สนใจก็เข้ามาหาได้ในราคาย่อมเยา สิบ บาท ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ จากตรงนี้นะคะที่เรียกว่าเหมือนปลายทางเดี๋ยวเราจะไปดูต้นทางกันค่ะว่าเขามีการรับบริจาคมายังไงบ้างสวัสดีค่ะ วันนี้มารบกวนอยากให้คุณแอดพาทัวร์นิดนึงกำลังทำอะไรอยู่เลยคะเนี่ย
อ่าตอนนี้เราก็กำลังคัดแยกราคาผ้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ เพื่อนำไประดมทุนด้านล่างเมื่อสักครู่
ค่ะ อ่าก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เขาบริจาคมาก็จะรวมกันเป็น big bag แบบนี้ก่อนแล้วค่อยมาคัดแยกในอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ ทางซ้ายด้านนี้ก็จะเป็นพวกสต็อกผ้าที่เรานำมาจากศูนย์รับแล้วก็สต็อกสต็อกผ้าเพื่อรอการคัดแยกอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ โซนรอคัด
โซนรอคัด
ค่ะแล้วตรงนี้อะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนผ้าเด็กที่เราคัดแยกเพื่อนำมาระดมทุนเป็นถุงละสามร้อยบาทให้กับผู้ค้าหรือว่าเราก็จะส่งต่อให้กับทางโรงเรียนก็มีเหมือนกันทางต่างๆจังหวัดก็จะมีทีมคอมเพื่อน้องที่นำไปส่งต่อให้กับทางเราจะมีโซนด้านนี้ก็จะเป็นแบบพวกโซนผ้าไทย โซนชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบแยกทุกละเอียดเลย
ค่ะก็อันนี้ อาร์ ดี เอฟ
ใช่ครับเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ขยะ อาร์ ดี เอฟ ของทางเสื้อผ้าก็จะตกประมาณหกตันต่อเดือนก็คือค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
คือมันเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้คุณภาพแล้วใช้ต่อไม่ได้
ใช่มีเปื้อนขาดแล้วก็มีอาจจะเป็น มันยุ่ยเรียกว่ามันยุ่ยแล้วมันไม่สามารถแบบไปต่อได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะอาร์ ดี เอฟ ก็คือเอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิง
ใช่ค่ะเป็นพลังงานเชื้อเพลิง
แต่ละเดือนเนี่ยเรามีเสื้อผ้าที่บริจาคมาที่กระจกเงามากน้อยแค่ไหนคะ
ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย big bag ก็ราวๆประมาณ สิบสอง ตันต่อเดือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะนำมาคัดแยกเพื่อระดมทุนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะนำส่งต่อแต่ว่าอีกประมาณสัก ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ที่ไม่สามารถนำไปทำอะไรต่อได้แต่ว่ามันยังสามารถเป็นทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้ครับ
คือถ้าทุกวันนี้ปัญหาเรื่องของฟาสต์แฟชั่นกำลังเป็นกระแสมากๆแล้วก็อุตสาหกรรมแฟชั่นที่มันใหญ่ขึ้นแต่กลายเป็นว่ามันไปสร้างภาระเรื่องของขยะให้กับโลกมากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ในฐานะที่กระจกเงาเหมือนเป็นกึ่งหนึ่งที่อยู่ตรงกลางชะลอเสื้อผ้าไม่ให้กลายเป็นขยะทั้งหมดอะค่ะพี่หนูหลิ่งมองว่ามันเรียกเป็นภาระไหมหรือเรียกเป็นโอกาสที่เรากำลังรับอยู่และจริงๆอะถ้าเราจะขับเคลื่อนเรื่องของการลดขยะแฟชั่นด้วยมีข้อเสนอยังไง
ครับ ครับ โอเค ในฝั่งมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเรามองเรื่องนี้เป็นโอกาสเราก็ยอมรับว่าสังคมมันคนมันก็แต่งตัวนะอย่างคุณพี่ก็แต่งตัวใช่ไหมครับเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยบางบางสภาพเนี่ยมันยังสภาพมันดีมากและในสังคมไทยเนี่ยเสื้อผ้ามือสองเนี่ยมันเป็นตลาดตลาดหนึ่งไม่เล็กนะ
ค่ะ
และมันทำให้ คนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถเป็นผู้ประกอบการในการที่จะทำธุรกิจเสื้อผ้ามือสองแต่ว่าถ้ามันมีกลไกกลางพอคุณ ไม่ใช้มันแล้วอะหรือค่อนข้างมั่นใจว่าจะไม่ได้หยิบมันแล้วผมคิดว่ามันเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรัฐหรือว่าเป็นสังคมนะ แต่ว่ารัฐอะระบบ drop point อย่าอย่าว่าแต่เสื้อผ้านั้นมันหลายหลายอย่างอะ drop point เราไม่มันเราไม่มี drop point เหมือนในต่างประเทศ ผมคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ไอ้ของที่เราซื้อมาแล้วผลิตมาแล้วมันยังใช้ได้อยู่แต่เราไม่ใช้แล้วอะ มันจะมีทางออก มันจะมีการเดินทางต่อแล้วมัน มันดีต่อสิ่งแวดล้อม มันดีต่อระบบเศรษฐกิจ คนได้ซื้อของดีราคาถูกนะครับ แล้วก็คนที่เป็นคนกลางก็มีรายได้ มีระบบหมุนเวียน แค่คุณสร้างกลไกกลางขึ้นมาเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าเกิดว่าถูกนำไปใส่ในกลไกเพื่อการหมุนเวียนเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แต่ก็จะมีเสื้อผ้าในลักษณะที่ว่าสกปรกบ้างชำรุดบ้างนะคะ หรือว่าใช้การต่อไม่ได้ เหล่านี้จำนวนมากเลยค่ะ ก็จะต้องถูกเผาเป็นเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ นะคะ ซึ่งในส่วนของการที่มีเสื้อผ้าใช้การไม่ได้แบบนี้มีเยอะแค่ไหนนะคะ อยากชวนคุณผู้ชมไปดูปัญหานี้ค่ะ ผ่านนิทรรศการ Art Installation ท่วมท้นล้นหลาม Overflow ค่ะ ขยะเสื้อผ้ากว่า สิบหก ตันนะคะ ถูกนำมาจัดแสดงศิลปะสะท้อนปัญหาฟาสต์แฟชั่นที่มิวเซียมสยามโดยวิชุลดาปันธรานุวงศ์ศิลปินสายสิ่งแวดล้อม
ถ้าสัดส่วนนะผู้หญิง
ชวนผู้ชมตั้งคำถามและจุดประกายความคิด เริ่มที่ตัวเราเปลี่ยนที่ตัวเรา คุณพร้อมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่นะคะ โดยเธอมองว่าปัญหาอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยเกิดจากแฟชั่นเสื้อผ้าที่มันท่วมท้นล้นหลามเหมือนน้ำที่มันเอ่อล้นลงมาแบบนี้จริงๆค่ะ ไม่แพ้กับขยะพลาสติกเลยนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเสื้อผ้าที่มันถูกผลิตแบบไม่มีคุณภาพมันก็ง่ายต่อการที่จะตกมาตรฐานแล้วก็เก่าแล้วก็ผุแล้วก็ใช้การต่อไม่ได้นะคะ แบบนี้จะทำยังไงค่ะ เธอก็เสนอถึงเรื่องของการผลิตสิ่งทออย่างมีคุณภาพ แล้วก็พฤติกรรมการใช้ทรัพยากรที่หมุนเวียนเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็สำหรับผลงานในครั้งนี้นะคะ เอ๋ไม่ได้อยากให้ทุกคนบอกว่าคุณห้ามแต่งตัวนั่นไม่ใช่เลย หรือคุณห้ามสร้างสรรค์เลยไม่ใช่เลย แต่สิ่งที่เอ๋คาดหวังคืออยากให้เขาทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าคุณค่าของทรัพยากรที่เขามีในที่บ้านเนี่ยเขาสามารถนำหมุนเวียนใช้ซ้ำให้มันเกิดประโยชน์ใหม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องนำเทรนด์ตลอดเวลา เราสามารถสร้างเทรนด์ของตัวเองได้โดยการ mix and match เสื้อผ้าของเราเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ใหม่ได้ หรือบางทีแล้วอะค่ะเสื้อผ้าของเราเนี่ยเราเอามา ดี ไอ วาย ตัดต่อให้มันกลายเป็นของใช้ชิ้นใหม่ที่บ้านก็ได้ ทุกอย่างมันควรเริ่มจากตัวเองอะค่ะ ภาครัฐก็ต้องทำเราก็ต้องทำเหมือนกันสำคัญเลยคือเราต้องเปลี่ยน mindset ตั้งแต่ตัวเราเอง ตั้งแต่ต้นทางของเราเลย ตั้งแต่ผู้ผลิตเองด้วยว่าเราจะผลิตสินค้าแฟชั่นยังไงให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การผลิตในครั้งนี้จะไม่ใช่ผลิตแบบเส้นตรงและที่ว่าผลิต ใช้แล้วก็ทิ้งไม่ใช่แล้วแต่ต้องผลิตยังไงให้มันเป็น circular design ก็คือผลิตใช้และหมุนเวียนกลับมาใช้ซ้ำได้ใหม่อีก
นอกจากนี้มิวเซียมสยามยังจัดนิทรรศการ Fast Fashion Shop ล้างโลกค่ะ โดยมีนิทรรศการซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ห้องนะคะ ห้องแรกคือห้องช็อปล้างโลก อธิบายว่าการช้อปปิ้งเนี่ยส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรค่ะ แล้วก็ห้องที่ สอง เป็นห้องช็อปช่วยโลกนะคะนำเสนอวิธีการว่าจะทำยังไงให้เราสามารถช้อปปิ้งแบบช่วยโลกได้ค่ะ แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนด้วย หวังกระตุ้นความคิดแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมได้ค่ะ
หรือว่าผ้าโพลีเอสเตอร์เนี่ยที่เรา พวกเสื้อกันหนาวพวกจริงๆไม่ต้องเสื้อกันหนาวหรอกเสื้อเสื้อทุกอันที่เราใส่อะ ผ้าโพลีเอสเตอร์มันผ้าราคาถูก เรายัดใส่เครื่องซักผ้าพอมันปั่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 นแล้วเนี่ย มันเกิด เอ่อเขาเรียกว่า สักเอ่อปล่อยเส้นใยไมโครพลาสติกออกมาเป็นเส้นใยเล็กๆที่เรามองไม่เห็นด้วยตัวตาเปล่าเส้นใยนี้มันกรองไม่ได้ด้วยมันลงแม่น้ำลำคลองเราลงไปสู่ทะเลเรื่อง fast fashion การผลิตเสื้อผ้าเกินความจำเป็นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภาวะ global warming ขณะนี้เราก็เลยหยิบประเด็นสังคมที่เป็นฮอตฮิตทั่วโลกเนี่ยมานำนำเสนอเพื่อให้อย่างน้อยคนไทยได้คิดว่าโดยเฉพาะชนชั้นกลางทั้งหลายที่เป็นสาวกแบรนด์ต่างๆเนี่ยได้คิดกันว่าเอ๊ะพฤติกรรมของเราเนี่ยเราควรเปลี่ยนไหมเราควรจะทำยังไงเพื่อช่วยชีวิต โลกเรามากขึ้นเราพฤติกรรมของเราที่มันแย่ๆและมันมันส่งผลกระทบต่อโลกกับอีกอันหนึ่งก็คือโลกสดใสขึ้นคือทุกคนเปลี่ยนพฤติกรรมและมันมีทางออกนะในการที่จะทำให้โลกดีขึ้น
มิวเซียมสยามเขาจริงจังกับเรื่องนี้จริงๆนะคะ พยายามสื่อสารเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมสังคม ให้เป็นงานศิลปะก็ชวนคุณผู้ชมไปรับชมกันได้ค่ะ จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะนำเสนอเรามีปัญหาแล้วก็ต้องมีทางออกด้วยนะคะ fast fashion ที่เป็นปัญหาแต่ถ้าพูดถึงแฟชั่นยั่งยืนค่ะ นั่นคือ sustainable fashion นะคะ การผลิตเสื้อผ้าที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่เรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบมาใช้นะคะ หรือว่าวิธีการที่ผลิตเสื้อผ้าแบบทำให้ย่อยสลายง่าย ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายลินินกัญชงค่ะ รวมไปถึงการไม่ใช้ยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆ แบบนี้ก็ดีต่อโลกแล้วก็ดีต่อเราด้วยค่ะ รวมไปถึงการนำเสนอแนวทางการหมุนเวียนทรัพยากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ rewear การใส่เสื้อซ้ำใช่ทำเรื่องผิดนะคะ รณรงค์ แฮชแท็ก wear วนไป mix and match ค่ะ เสื้อผ้าชิ้นต่างๆ ก็สามารถที่จะทำให้คุ้มค่าได้นะคะ ปฏิรูปวัฒนธรรมช้อปปิ้งกันใหม่เถอะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิทรรศการพยายามจะสื่อสารกับเราค่ะ รวมไปถึง repair การต่อชีวิตใหม่ให้กับเสื้อผ้านะคะ บางทีเนี่ยมันก็ สึกหรอบ้างเนอะนะคะชวนมาทำการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เป็นตัวเลือกแรกก่อนที่จะทิ้งหรือว่าซื้อใหม่แบบนี้ก็ดีต่อโลกแล้วก็ช่วยยืดอายุเสื้อผ้าของเราไปได้อีกค่ะ Zero Waste บ้างนะคะของเหลืออย่าเอาไปทิ้งค่ะนำผ้าค้างสต็อกจากโรงงานนะคะบางทีโรงงานเขาผลิตแล้วก็มีผ้าที่เป็นเศษเหลือแบบนี้สามารถที่จะนำมาผลิตใหม่ได้เพื่อความคุ้มค่าหรือว่า Upcycle ค่ะการหมุนเวียนเสื้อผ้ามือสองตัวเก่าให้มีคุณค่ามากขึ้นด้วยเทคนิคที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการปักลายตัดต่อใหม่หรือว่าตกแต่งให้มันดูมีอะไรน่ารักน่ารักเพิ่มมากขึ้นนะคะแบบนี้ดีต่อกายดีต่อใจแล้วก็ดีเรื่องราคาด้วยบางทีนะคะเอามาขายใหม่เนี่ยราคาดียิ่งกว่าเก่าอีกนะคะผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะมองว่าวิสาหกิจชุมชนหรือว่าผู้ผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมควรที่จะได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆนะคะซึ่งสถาบันสิ่งแวดล้อมก็ได้ออกฉลากผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้บริโภคหรือว่า ซี อี ซี ด้วยเพื่อที่จะการันตีคุณภาพแล้วก็สร้างโอกาสทางการค้าค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของฟาสต์แฟชั่นที่มีการนำเข้ามาจากประเทศต่างๆก็อาจจะต้องมาพิจารณาเรื่องของภาษีด้วยค่ะ
ที่เรามีปัญหา ในอดีตที่ผ่านมาก็เหมือนกันเรานำเข้าเสื้อผ้ามือสองนะเสื้อผ้ามือสองนี่ขายเป็นกระสอบขายเป็นกิโล นะฮะแต่มันไม่สามารถที่ใช้ได้หมดนะ เราใช้ได้บางส่วนแค่นั้นเองเพราะส่วนที่เหลือนี่ก็กลายมาเป็นขยะที่ที่บ้านเราซึ่งพวกนี้ก็ต้องมาตรการทางภาษีมาตรการทางการตรวจสอบนะฮะนะฮะเสื้อผ้าที่ราคาถูกที่นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะอย่างกรณีของประเทศจีนเราก็มีปัญหาในหลายส่วนนะของที่ที่นำเข้าพวกนี้ นะครับเราต้องมีมาตรการทางภาษีนะฮะคล้ายๆกับ ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราที่เรามีปัญหาเรื่องของถ่านไฟฉายก็ได้แบตเตอรี่นี่เนาะเราซื้อถ่านไฟฉายถ้านำเข้าจากจีนนี่ก็สี่ก้อนสิบบาทอย่างเงี้ยนะสี่ก้อนสิบบาทใช้ได้แป๊บเดียวเองนะในขณะเดียวกันถ้าซื้อถ่าน ไฟฉาย นะครับที่มีคุณภาพก็ใช้ได้นานเพราะว่าสิ่งต่างๆนี่เราไม่ได้คิดไงท้ายที่สุดก็มาเป็นปัญหาเป็นขยะที่บ้านเราตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องต้องมองให้ออกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ พอมาฟังน้องพีแบบนี้เห็นเลยนะว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเริ่มได้จากตัวเรานโยบายสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สักหน่อยนึงแต่ว่าเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แบบไหนมันก็อยู่ที่เราเหมือนกันนะคะ